สินเชื่อสยามมีด้วยเหรอ มันมีจริงเหรอ แล้วมันถูกกฎหมายหรือเปล่า สมัครได้ทุกอาชีพจริงๆอะใช่แล้วครับสินเชื่อที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็คือสินเชื่อสยามครับถ้าพูดชื่อนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาคือใครนะครับเราเลยมาทำคลิปนี้ขยายความให้กับผู้ชมที่สอบถามมานะแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เรานิดนึงนะครับผมหลังจากที่หลายคนบอกว่าเขาปิดปรับปรุงไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับปัจจุบันเนี่ยกลับมาให้บริการแล้วนะคุณสามารถสมัครผ่านแอปกู้เงินโดยตรงของเขาได้เลยนะและเดี๋ยวตอนท้ายจะมีช่วงที่เรา confirm ให้คุณฟังนะเราจะโทรหาเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์กันครับว่าเฮ้ยตอนนี้แอปคุณเนี่ยเปิดหรือยังแล้วสมัครได้ไหมใช้เอกสารอะไรบ้างสินเชื่อสยามหรือถ้าพูดอีกชื่อหนึ่งก็คือสินเชื่อสยาม DL นี่เองนะครับซึ่งสยาม DL เนี่ยย่อมาจากสยามดิจิตอลเลนดิ้งครับหลายคนนะครับทักมาเหมือนกันว่าพี่เฮ้ยสมัครไปทำไมมันเงียบไปมันเป็นแอปดูดข้อมูลอะไรหรือเปล่านะครับนี่มาดูอย่างนี้เลยครับสินเชื่อสยาม DL อ่ะถ้าผมเข้าที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะสินเชื่อสยาม DL แล้วตอนนี้เขามีสินเชื่ออยู่กี่ตัวมี2ตัวครับผมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งมี2ตัวก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลสยาม DL กับอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดนะครับไม่นานนี้ก็น่าจะปีที่แล้วนี่แหละคือสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์นะครับทั้ง2สินเชื่อนี้จะอยู่ภายใต้ชื่อเขาคือสินเชื่อสยามเองสินเชื่อส่วนบุคคลสยาม DL เราอาจจะเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับผมสรุปให้สั้นๆอย่างนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเขานะครับคนที่จะสมัครได้ก็คือพวกพนักงานประจำนี่เองนะครับกับเจ้าของกิจการแบบจดทะเบียนนะครับผมจะเป็นพวกนี้นะครับซึ่งเอกสารก็จะเป็นทั่วไปซึ่งเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าพนักงานประจำมีเอกสารอะไรบ้างเจ้าของกิจการแบบจดทะเบียนใช้เอกสารอะไรบ้างก็พวกใบจดทะเบียนอันนี้คุณต้องจดทะเบียนแต่ตัวไฮไลท์ในวันนี้ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็คือตัวนี้แหละสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์ครับว่าเฮ้ยมันเข้าถึงทุกอาชีพได้จริงหรือเปล่าตอนนี้ผมก็เข้ามาดูที่รายละเอียดตัวนี้แล้วนะแต่ถ้าใครอยากจะดูด้วยตาตัวเองนะครับก็เข้าไปเว็บไซต์ให้ถูกนะครับเว็บไซต์คือ www.siamdl.co.th นะครับผมเขาจะมีตรงนี้นะครับให้คุณคำนวณรายได้ของคุณนะครับสมมติผมเล่นๆนะผมรายได้ตีไป 20,000 30,000 30,000 แล้วกันสินเชื่อประเภทนาโนนะครับส่วนมากนะจะอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทอยู่แล้วผมตีไปรายได้ 30,000 นะฮะแล้วก็ วงเงินที่ต้องการ 100,000 บาทนะครับระยะเวลาผ่อนนะมันจะสูงสุดอยู่ที่30 เดือนนะในนี้นะสินเชื่อนาโนนะครับตามที่กฎหมายกำหนดก็อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีนี่ 33% ต่อปีนะฉะนั้นถ้าผมต้องการกู้ 100,000 บาทนะครับในระยะเวลา 30 เดือนนะ30 เดือนสูงสุดของเขาก่อนนะครับจะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 4,938 บาทโดยประมาณนะครับซึ่งถ้ารวมยอดชำระในนี้มันก็บอกให้เห็นนะครับยอดชำระทั้งหมดนะครับก็จะเป็น 148,153 บาทโอ้เท่ากับดอกเบี้ยนะครับ 48,153 บาท ในระยะเวลาที่เรากู้เนี่ย30 เดือนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันเป็นดอกเบี้ยลดต้นลดดอก ฉะนั้นใครนะฮะที่มีสภาพคล่องนะฮะทยอยอัดแต่ละงวดเข้าไปนะครับ ถ้าสภาพคล่องคุณมี เงินต้นมันก็จะยิ่งลดจำนวนที่เราจะต้องเสียดอกเบี้ยจำนวนเงินเนี่ยมันก็จะลดหลั่นกันลงไปอีกนะครับ ทั้งนี้ก็เลยอยากจะย้ำให้คุณฟังนะ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ต่างๆ ดอกเบี้ยมัน 33% ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ว่าหลายๆ ยี่ห้อเนี่ยมันเป็นสินเชื่อแบบลดต้นลดดอกนะครับ สามารถทยอยโปะต้นนะฮะมากกว่าปกติได้ครับ มันจะประหยัดดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินครับ ก็เลยกลับมาที่ประโยคเดิมๆเราเนี่ยแหละครับ คิดก่อนกู้นะทุกคน กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ต้องการสำรองใช้จ่ายนะครับ แบบเอามาอุ่นใจไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย ให้ไปสมัครประเภทที่เป็นสินเชื่อวงเงินหมุนเวียนนะครับ หรือว่าพวกบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดต่างๆ พวกนั้นจะดีกว่าครับแล้วกลับมานะครับที่สินเชื่อตัวนี้ของเขาสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์นะครับ ข้อมูลของเขาที่บอกในนี้นะครับเขาบอกคุณว่าวงเงินอนุมัติสูงสุดนะฮะไม่เกิน 100,000 บาท ด้วยความที่เป็นสินเชื่อนาโนนะ แล้วก็2นะตัวนี้ของเขานะเขาบอกว่าผ่อนชำระสูงสุดได้ถึง 60 เดือนนะครับ แต่ทั้งนี้น่าจะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ต่างๆของเขานะ3นะครับสินเชื่อตัวนี้ไม่ใช่แบบหมุนเวียนนะเขาบอกว่าถ้าอนุมัติแล้วคุณจะได้รับเงินเข้าบัญชีคุณเนี่ยก้อนเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็แบ่งชำระเป็นรายงวดรายเดือนไปนะครับ แล้วมาดูคุณสมบัติผู้สมัครกันนิดหนึ่งครับผม คุณสมบัติผู้สมัครของสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์เขานะครับ บุคคลที่มีรายได้นะครับ คุณจะต้องเป็นพนักงานประจำก็ได้ ผู้ประกอบอาชีพอิสระก็ได้นะครับ ผู้ประกอบกิจการนะครับ มีรายได้ต่อเดือนขึ้นไป อันนี้จำกัดรายได้นะรายได้ต่อเดือนนะครับ 12,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ แล้วถัดมานะครับคุณจะต้องเป็นสัญชาติไทย ส่วนอายุครับ อายุ 20 ปีถึง 55 ปีนะครับจะสั้นกว่ายี่ห้ออื่นเขานิดนึงนะ แล้วถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ คุณไปสมัครแบบสินเชื่อส่วนบุคคลของเขาเนี่ยไม่ผ่าน แล้วคุณอยากจะกลับมาลองสมัครสินเชื่อแบบ Nano Finance นะครับ ก็สมัครได้ครับ แต่ว่าพนักงานประจำนะครับ คุณจะต้องอายุงานเกิน 3 เดือนขึ้นไป และไม่อยู่ในช่วงทดลองงานของเขานะครับ แล้วมาดูสาระสำคัญส่วนสุดท้ายครับ แล้วมันใช้เอกสารอะไรกันบ้างล่ะ อย่างแรกครับเตรียมบัตรประชาชน อย่างที่ 2 ในเรื่องของเอกสารรายได้ ตรงนี้แหละสำคัญหนึ่งนะ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ ใช้เอกสารทั่วไปเลยครับ สลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนล่าสุดเลือกเอานะ2นะครับ อันนี้ผมว่าหลายคนสนใจอยู่นะครับ ถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระนะครับ ก็ใช้พวกอะไร ใช้พวกเอกสารประกอบวิชาชีพ หรือว่าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครับ สมมุติว่าผมขายประกันชีวิตเป็นอาชีพอิสระใช่ไหม ผมก็ควรจะต้องมี ใบอนุญาตหรือเขาเรียกว่าใบนายหน้าใบตัวแทนขายประกันชีวิตอะไรประมาณนี้นะหรือถ้าผมขับวินหรือแท็กซี่คุณก็ต้องมีใบอนุญาตอยู่แล้วใช่ไหมครับในอาชีพของคุณหรือว่าไรเดอร์ก็ตามนะครับไรเดอร์ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับไรเดอร์ก็ต้องมีใบขับขี่อยู่แล้วอ่ะนั่นแหละใบนั้นมันมีส่วนสำคัญในการประกอบอาชีพของเรานั่นแหละครับและ3นะครับถ้าเป็นผู้ประกอบกิจการล่ะก็ใช้อาทิเช่นเอกสารจดทะเบียนการค้านะครับสัญญาเช่าพื้นที่ประกอบอาชีพนะครับแต่ถ้าคุณมีอย่างนี้แล้วนะถึงขนาดนี้แล้วผมแนะนำให้คุณไปสมัครสินเชื่อประเภทสินเชื่อส่วนบุคคลจะดีกว่านะวงเงินจะเยอะกว่า 100,000 บาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ยจะถูกลงก็คือตามกฎหมายกำหนดต้องไม่เกิน 25% ต่อปีสำหรับสินเชื่อประเภทสินเชื่อส่วนบุคคลครับและกลุ่มเอกสารถัดมาถ้ามีนะครับมันจะทำให้หลักฐานทางการเงินเราแน่นขึ้นครับอาทิเช่นเอกสารการชำระภาษีนะครับหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือสั้นๆเรียกว่า50ทวินั่นเองนะครับ2ตัวนี้ถ้ามีนะฮะแนบไปมันจะอ้างอิงยืนยันรายได้เราชัดเจนมากๆขึ้นครับและถัดไปนะครับใช้พวกนี้นะถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระประเภทร้านค้าย่อยๆย่อยๆก็ใช้หลักฐานการประกอบกิจการที่ชัดเจนนะครับเช่นรูปถ่ายร้านค้าคุณนะครับร้านค้าออนไลน์คุณก็แคปหน้าจอก็ได้อะคุณขายใน TikTok คุณขายใน Facebook คุณขายในนะอะไรก็ว่าไป IG อะไรอย่างนี้นะและสุดท้ายครับตัวนี้สำคัญสำหรับทุกแขนงอาชีพที่พูดไปเมื่อกี้เลยครับที่ต้องใช้แน่นอนเลยนะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยสำคัญสุดเลย คุณลองคิดดูถ้าคุณจะปล่อยกู้ใครสักคนนะครับ คุณก็ต้องดูกระแสเงินในบัญชีของเขาใช่ไหมเอ้ยเขามีรายรับเข้ามาหรือเปล่า เขามีการเดินบัญชีเป็นยังไง นี่แหละครับก็เป็นปัจจัยหลักๆ ที่เขาจะปล่อยกู้คุณหรือเปล่าได้รับการอนุมัติหรือว่าถูกปฏิเสธครับอ่ะมาถึงตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ให้รายละเอียดคุณไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อสยามเงินด่วนนาโนนะแล้วถ้าสนใจสมัครทำยังไงนะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Play Store นะครับ อย่างผมเป็น Android เช่นเคย ผมก็เข้าไปที่ Play Store ใช่ไหมคุณก็พิมพ์ไปสิสยาม DL นะฮะ กดค้นหา มันจะขึ้นนะครับสยาม Digital Lending นะครับผมคลิกสยาม Digital Lending นี่เลยครับ ตัวปีกนกสีเลือดหมู คุณก็กดติดตั้งครับ แล้วก็สามารถทำตามขั้นตอนเพื่อเป็นการสมัครเขาได้นะครับ ย้ำนะครับการสมัครสินเชื่อของสยาม Digital Lending หรือว่าสยาม DL เนี่ยมีผ่านช่องทางเดียวคือผ่านแอปตัวนี้เท่านั้นนะ ถ้าใครที่จะสนใจสมัครนะครับ ก็สามารถสมัครโดยตรงผ่านแอปโดยตรงนะครับผมมีช่องทางสมัครช่องทางเดียวนะ ผ่านแอปเท่านั้น แล้วส่วนใครที่ฟังรายละเอียดจากเราไปแล้วนะครับ ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยแล้วเราคุณสมบัติจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกเมื่อกี้ให้ลองสมัครเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าต่อให้เราไม่จดทะเบียนนะตัวนาโนเนี่ย ถ้าเรามีบัญชี statement หมุนเวียนอ่ะเขาเห็นแล้ว แล้วฝ่ายสินเชื่อเขาเห็นนะ ต้องการอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับเรามาครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ของแอปกู้เงินถูกกฎหมาย ที่เขารับรองโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะ แอปกู้เงินสยามดิจิตอลเลนดิ้งหรือย่อว่าสยาม DL นั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ตัวนี้ถูกกฎหมายนะ หลายๆคนทักมาว่าเฮ้ยมันดูดข้อมูลหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เขาถูกกฎหมาย เมื่อกี้โทรไปก็เป็นเบอร์ 02 แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยตอบนะฮะ ให้บริการจะไม่เหมือนกับรูปแบบของแอปอื่นๆ ที่ตั้งขึ้นมาหลอกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป